ฝรั่งต่างชาตินะครับมาแล้วก็อยากจะมาเยือนประเทศไทยณจุดนี้ณตรงนี้นะครับ บอกเลยว่าสวยงามนะครับคลิปนี้บาโบไทยถ้ำเมื่อวัน จากมุมนี้บาโบจะพาท่านผู้ชมย่างไปอีกจุดจุดหนึ่งมุมหนึ่งกันแล้วกันท่านผู้ชมครับไปเบิ่งว่านักท่องเที่ยวเพิ่นจะ ป๊า โธ นี่แหละครับพี่น้องครับแสดงให้เห็นถึงการท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสบายดีพี่น้องครับผมบาโบสลาเสียงแคนลาวพี่น้องเอ๋ยนะตอนนี้อยู่ที่ ไอคอนสยามนะฮะห้างใหญ่ตอนนี้กลายเป็นระดับโลกไปแล้วพี่น้องครับว้าว นี่เลยครับภาพบรรยากาศความสุขฝรั่งนะฮะต่างชาตินะครับ ชื่นชมความสวยงามนะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็น นักท่องเที่ยวนะครับที่หลั่งไหลนะโอ้โห ชาวยุโรปทั้งนั้นเลยครับพี่น้องครับ ฝั่งนี้จะเป็นระบำสายน้ำพุนะครับพี่น้องครับว้าว โอ้โห สุดยอดครับสุดยอด สุดยอดครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องอีกท่านหนึ่งก็แล้วกันบาโบสลาแสงแค่ล่าตอนนี้อยู่ที่ ห้างไอคอนสยามเด้อพี่น้องเด้อนะครับถ่ายภาพบรรยากาศ อัปเดตให้พี่น้องได้เห็นนะครับท่ามกลางเสียงที่บ่คอยจะมีนะครับ แต่ด้วยใจที่รักในการเดินทางในการ ท่องเที่ยวประเทศไทย นำเสนอเรื่องราวที่บอกได้ว่า ออกสู่สายตาชาวโลกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่หรือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ ฝรั่งต่างชาตินะครับมาแล้วก็อยากจะมาเยือนประเทศไทยณจุดนี้ณตรงนี้นะครับ บอกเลยว่าสวยงามนะครับคลิปนี้บาโบไทยถ้ำเมื่อวันที่8นะฮะ ธันวาคมปีพ.ศ. 2567 นั่นเองนะครับโอ้โหฝั่งนู้นนะครับจะมองเห็นเรือ ริมน้ำเจ้าพระยาส่วนฝั่งนี้โอ้โหอย่างมากมายมหาศาลนะครับท่านผู้ชมครับ แบบมหึมานะครับมหึมาอย่างหนักเนาะพี่น้องเนาะ ปาภาพมุมนี้พี่น้องเอ้ยนะฮะลังไหล สุดๆเลยครับพี่น้องครับโอ้โห มุมนี้ ประตูดูแคบไม่ทันตาเลยครับท่านผู้ชมครับ จุดนี้เลยตรงนี้เลยครับโอ้โห ปา โธ นี่แหละครับพี่น้องครับแสดงให้เห็นถึงการท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับถือได้ว่านะครับจากสถิตินะฮะ32 จุดกว่าๆล้านนะครับพี่น้องครับนักท่องเที่ยวนะฮะ คาดว่าปีหน้านะฮะ ปีหน้านะครับจะทะลุ 40 ล้านคนแน่นอนนะฮะปีนี้เพิ่นอาจจะตั้งเป้าไว้ที่ 35 ล้านคนพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้โหจะบ่ให้ฮอดจังได๋พี่น้องเบิ่งเอาติล่ะ อ๋อ โอ้โห พี่น้องนะครับ เห็นคือจังบาโบเห็นบ่นะครับพี่น้องนี่คือของจริงนี่คือของแท้นะครับพี่น้องครับเห็นแล้วปลื้มใจแทนประเทศไทยเห็นแล้วปลื้มใจแทนไทยแลนด์
Tao nhau
จากมุมนี้นะฮะบ่าวโบจะเดินไปตรงท่าเรือนะครับพี่น้องครับท่าเรือที่ นักท่องเที่ยวจะ รอลงเรือนะครับ พี่น้องครับด้วยความที่ตัวเองนะครับอยากจะเว้าอยากจะว่าแต่ด้วยความที่บ่มีเสียงเนาะพี่น้องเนาะใจรักใจมักก็เลยอยากมาเที่ยวอยากมาเห็นอยากจะมาสัมผัสอยากจะมาอัปเดต ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกับหูกับตาเนาะพี่น้องเนาะเชื่อได้ว่าท่านผู้ชมท่านใดที่มาเที่ยวเมืองไทยเนาะพี่น้องอยากให้มาจุดนี้นะฮะ อิ่มใจ มีความสุขใจเมื่อได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะคุ้มค่าแท้แน่นอนเมื่อได้มาเที่ยว ประเทศไทยเมื่อได้มาเที่ยวไทยแลนด์ นี่คือภาพบรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห
Не там, где девочки жили, а другой.
คืออยากจะบอกเลยว่านะพี่น้องนะบ่าวโบเองบ่ยอมเห็นแต่เพียงผู้เดียวแน่นอนนะครับท่านผู้ชมเก็บบันทึกภาพนี้ไว้นะครับ เตือนความทรงจำเด้อพี่น้องเด้อนะฮะเป็นจั่งใดประเทศไทยนะฮะโอ้โฮ สุดๆเลยครับพี่น้องครับ สวยงามขนาดนี้เป็นไผไผสิบ่อยากมาประเทศไทยพี่น้องเอ๋ย จากมุมนี้บ่าวโบจะพาท่านผู้ชมย่างไปอีกจุดจุดหนึ่งมุมหนึ่งกันแล้วกันท่านผู้ชมครับไปเบิ่งว่านักท่องเที่ยวเพิ่นจะ มาฮือมาขนาดใดเนาะพี่น้องเนาะเป็นภาพบรรยากาศที่บอกได้เลยว่าโอ้โฮ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังบ่เคยมาเนาะเห็นคลิปวิดีโอบ่าวโบแล้วอยากมา เชิญเด้อเชิญเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ อยากให้มาเห็นและสัมผัสด้วยตาของตัวเองพี่น้องอย่าให้ไผตั๋วได้ อย่าให้ไผ มาหลอกลวงเราไหลเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ อ๋อท่านผู้ชมเอ่ยนะฮะ ของแท้เลยนะครับตอนนี้นะครับ คลิปภาพบรรยากาศล่าสุดเลยพี่น้องเอ้ยนะครับมื้อนี้วันที่8เด้อพี่น้องเอ้ยนะธันวาคมปีพ.ศ. 2567นั่นเองท่านผู้ชมครับ มาจุดนี้มามุมนี้ท่านผู้ชมนะฮะมองทะลุลงไปจะมองเห็นเรือลำใหญ่นะครับเรือ ดินเนอร์นะครับที่พร้อมจะ รอรับนักท่องเที่ยวที่จะลงเรือนะครับ จากมุมนี้ครับท่านผู้ชมครับนะฮะจะมองเห็นนักท่องเที่ยวนะครับโอ้โห ตอนนี้ก็เป็นเวลาดึกดื่นค่ำคืนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ห้างใหญ่ไอคอนสยามเป็นห้างที่บอกกันเลยว่าโอ้โหมาแล้ว สวยงามคุ้มค่าวิวด้านบนก็จะเป็นวิวที่สวยนะครับมองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะ2 ทุ่มแล้วครับท่านผู้ชมครับนักท่องเที่ยวก็ยังเดินทางด้วยเรือด่วนเจ้าพระยาเนาะพี่น้องเนาะฝั่งนี้ก็บอกได้เลยว่าจะมุ่งหน้าไปทางนนทบุรีนะครับหรือว่าไปทาง วัดอรุณนะครับไปท่าเรือท่าช้างเนาะพี่น้องเนาะ ว้าวว้าว มีหลายคนนะครับที่ถามบ่าวผู้มานะครับว่ามาเที่ยวประเทศไทยนะครับได้อะไรท่านผู้ชมครับนี่เลยครับ <laughs> ประเทศไทยมีอะไรดีวะท่านนะครับโอ้ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะอยากจะบอกกันเลยว่าประเทศไทยมีหนทางดีนะฮะถนนดีนะครับคนไทยมีคนดีคนไทยมีคนยิ้มแย้มแจ่มใสน้ำใจดีนะฮะท่านผู้ชมครับของกินที่แซ่บโนเดียถึกปากและ ราคาบ่แพงเนาะพี่น้องและก็คนประเทศไทยมี เจ้าหน้าที่ที่บ่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะและก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามสถานที่ที่สะอาดตาบอกกันเลยว่ามาเที่ยวเมืองไทยคุ้มค่าแน่นอนนะท่านผู้ชมนะฮะ บาวโบเองก็ถือได้ว่าเก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นได้สัมผัสเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะตัดเป็นช่วงๆกันแล้วกันเนาะพี่น้องคลิปนี้เวลานี้บาวโบจะฝากท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันเดี๋ยวบาวโบจะไปอัปเดตอีกหนึ่งครึ่งคลิปเนาะพี่น้องเนาะตอนที่นักท่องเที่ยวลงเรือแล้วก็เรือออกไปฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันพี่น้องเอ๋ย ท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบคลิปวิดีโอของบาวโบก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์เป็นกำลังใจให้บาวโบนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือน สิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยคลิปนี้มื้อนี้สำบายดีสวัสดีครับโอ้โฮ